ครับนี่คือบรรยากาศโดย รวมนะครับของเจดีย์ เขาทวดหนอนนะครับ บนยอดเขามะรวดนะครับ วันนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ บรรยากาศของ เจดีย์นะครับข้างหลังก็เป็นพระพุทธรูปแล้วก็เป็นสถูปแล้วก็เป็นรูปเหมือนของ พ่อทวดหนอนนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์นะครับเจดีย์ เขาทวดหนอนนะครับ ที่เรามองเห็นมาแต่ไกล ครับ จะมืดนิดนึงนะครับ แล้วก็จะพามาดูบริเวณ นี่ครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็น วิวนะครับทิวทัศน์ที่ทำให้เราได้เห็น บรรยากาศข้างหลังนู้นนะครับเนี่ยก็จะ ให้เห็นบรรยากาศ ของ ทะเลนะครับ อยู่ไกลๆนู้นนะครับ อ่านะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของ เขาทวดหนอนนะครับ หากใครมีเวลาว่างก็ ขึ้นมากราบนมัสการขอพรแล้วก็ มาชมวิวตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็น วิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ครับ งดงามมากครับ วันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ